สวัสดีครับ วันนี้ Boss Laser Pub จะมาแนะนำสินค้ารุ่นใหม่นะครับผมเป็นเจ้าตัว Dry Ice นะครับผม สามพัน วัตต์นะครับตัวนี้ใช้ได้ทั้งตัวน้ำแข็งแห้ง แล้วก็น้ำยาของตัวเครื่องนะครับผมตัวนี้หมอกกระจายกว้างครับครอบคลุมพื้นที่ใช้ได้ทุกสถานที่เลยครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานนะครับผมส่วนอันนี้จะเป็นช่องที่เอาไว้ใส่กับน้ำยาตัว ตัวไดไอนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นช่องใส่เจ้าตัวไดไอเอเจ้าตัว น้ำแข็งไดไอนะครับผม และเครื่องตัวนี้นะครับผมยังใช้ผ่านกับตัวรีโมทคอนโทรลได้นะครับผมระยะไกลนะครับปกกดได้ทุกปุ่มเลยนะครับผมปุ่มไหนกดได้เหมือนกันทุกปุ่มเลยนะครับผมปล่อยปล่อยควันออกมานะครับผม ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะต่อเข้ากับบอร์ดควบคุมควบคุมตัวนี้นะครับผมให้นำสาย DMX เสียบเข้ากับช่องนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ ปรับ สวิตช์ ขีดที่หนึ่งขึ้นได้เลยนะครับผมเพื่อรับสัญญาณตัวบอร์ดเข้าไปนะครับผม โอเคครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาทางเพจ Boss Laser Pub ได้เลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผม